สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้เกมการแข่งขันอันดุเดือดระหว่างทีม IBK Altos กับทีมจองกวนจังเรสปาร์คนะคะ เป็นการแข่งขันที่เดือดจริงๆค่ะ เพราะว่าแต่ละฝ่ายนั้นก็ต้องการที่จะได้รับชัยชนะ ตัวเองจะได้ขยับขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 4 ของตารางนะคะ ถือว่าเป็นศึกชิงอันดับ 4 ของตารางเลยก็ว่าได้นะและผลการแข่งขันก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าทางจองกวนจังเรสปาร์คสามารถเอาชนะ IBK Altos ไปได้ 3-1 เซตค่ะ แม้ว่าทาง IBK สโมสรต้นสังกัดของเจ๊ชมพู่พรพรรณเกิดปราดจะพ่ายลงไปนะคะ แต่ว่าต่ายก็ได้เอาช็อตเด็ดๆค่ะ ซึ่งเป็นจังหวะที่สวยมากเลยนะ ชมพู่เซตหลอกบล็อกได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในจังหวะนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จองกวนจังเรสปาร์คเสิร์ฟมานะคะ แล้วก็ทาง IBK Altos รับค่ะ เข้ามือของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะ หลังจากนั้นชมพู่เซตหลอกบล็อกค่ะ จ่ายไปให้อเบอร์คอมบี้สังเกตดูดีๆนะคะ ว่าผู้เล่นของทางเรสปาร์คไม่มีใครขึ้นบล็อกเลยค่ะทุกคน และจังหวะนี้นะอเบอร์คอมบี้ก็ตีลงไปหนักๆแรงๆเลยค่ะ และในจังหวะถัดมานะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชมพู่เนี่ยได้ลงมาเสิร์ฟติดต่อกัน 2-3 ลูกเลยนะ นี่ค่ะ จังหวะนี้ชมพู่เสิร์ฟมาค่ะ เมกาวตีตบลงไปแต่ว่าออกค่ะ ก็กลายเป็นแต้มของ IBK Altos ค่ะ และชมพู่นะคะก็ได้ลงไปเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่ารับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเล่นบอลเร็วค่ะ ทาง IBK Altos defense ไว้ได้นะ ส่งมาให้ชมพู่หลังจากนั้นชมพู่ส่งบอลให้ยุกโซยองผู้เล่นหมายเลข1ค่ะ ยุกโซยองก็เลยตีลูกนี้ touch block ออกไปกลายเป็นแต้มให้กับ IBK ค่ะหลังจากที่ตามอยู่นะคะ ก็สามารถมาทำคะแนนตีเสมอได้อยู่ที่ 22-22 คะแนนค่ะ ชมพู่พรพรรณเกิดปราดเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ รับบอลก็เหมือนว่าจะล้นค่ะ ยอมฮเยซอนตัวเซตของทางจองกวนจังเรสปาร์กก็เลยพยายามจะเล่นจังหวะ 2 ค่ะ แต่ว่าทาง IBK Altos นะคะก็ defense ไว้ได้ แล้วหลังจากนั้นชมพู่ก็เข้ามาเซตบอลจ่ายให้กับอเบอร์คอมบี้ค่ะ นี่มาดูสีหน้าของจองกวนจังเรสปาร์คนะคะ ก็ทำหน้าแบบนี้กันไปค่ะ วันนี้ต่ายก็รวบรวมเอาช็อตเด็ดๆของทาง IBK Altos โดยเฉพาะช็อตของชมพู่พรพรรณมาฝากกันนะคะ แม้ว่าทีมจะแพ้ไปแต่ก็ยังมีมุมดีๆให้เราได้เห็นฝีไม้ลายมือของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะเชียร์วอลเลย์บอลเอาความสนุกเอาความมันค่ะอย่าซีเรียสจนเกินไปนะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ